ไปอย่างมีหัวหรือไปอย่างนักรบ
มีหัวหน่อยละกัน กูไม่มีว่ะ
<laughs> นี่สิลูกพี่กู
มันหลังจะเข้าว่ะ
โอเครับทราบรับทราบ ได้เวลาลองปืนกลใหม่
แม่งไงตัวใหญ่
โอ้ยเชี่ย
แม่มันมาจริง
แม่มาอ่าหนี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 
ยิงโย แม่มันตายแล้ว
วีวีโอเคอ้าเกือบเกือบตายแล้วกู
ถอยมา
เย้ยไอ้ระยำไอ้
อุ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนระยะยิงมัน หัวหน้า
ข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจัดการมันได้แล้ว
มันตายแล้ว บ้าจริงนึกว่าหนีพ้นละอีแมลงระยำ
แม่งเอ้ย ไอ้ระยำเอ้ย
แม่งเอ้ยมันมีตัวมงมันมง
โอ้ยไอ้เชี่ยฟานมึงฆ่ากูทำไม
เอ้าเฮียคุณใส่กูแม่นเกินว่ะโทษที
โอ้โห ไอ้เหี้ย
Cargo loading complete. Transport C forty-three ready for launch.
The Sentinel Twilight Come here, say.
เออในสุดเจ้าก็มาไมเคิล
อ๋อ กลิ่นยานท่านนี่
อืม
กลิ่นเหมือนส้นตีนเลยนะ
ทำความเคารพ
ทำความเคารพ
มันต้องไปภารกิจไหน
มาดูกันดีกว่า
สปอ
แม่งเอ้ยไอแมลง
แทร็กดาว
ไอเชี่ยเราต้อง track down เลยเว้ย มึงรู้ไหมว่าเราต้องทำอะไร
ทำไรเลย
เราต้องฆ่าไอ้เหี้ยตัวใหญ่อะ
มาแล้ว
Angel Ventress Terminus Control
F T L jump successful.
โอเค
ไป
ไอ้เชี่ยไอ้ฟานดูดูดู เตรียมพร้อมว้าวว้าว
เดี๋ยว
ว้าว
ลุงเวลจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว ว้าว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 
หัวหน้าจะอ้วกแล้วอ่ะ
โอ้ห้ามอ้วกในยานสะอาดสะอาดนะเข้าใจไหมไม่งั้นมึงต้องเอาไม้ถูพื้นมาเช็ดเอง พวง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 
เชี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ฟ้าเนี่ยเกิดใกล้กู เออ
ลงจอดสำเร็จ
อ้าย
เป็นไงบ้างทหาร
กลิ่นเหมือนส้นตีนเลยอ่ะ
<laughs> อะไรก็ทำเหี้ยอะไรวะ
เอาละ
อ๋อนี่
เออเราต้องเรียกไอ้เรียกไอ้นั่นมาก่อน
ไอ้นั่นคืออะไร
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าจะ supply นะ
supply จัดเลย กูก็งงๆอยู่อะ
โอเคโอเค
งานแรกอะ ทหารใหม่ของคู่อะไรเงี้ย
อ๋อ ทหารใหม่โอ้อย่ายิงอย่ายิงหัวกูนะเหี้ย โอ้ยไม่ตลกนะ
ไปหมอบไป เฮ้ย อุ้ย
ไอ้เชี่ยโอ้โหหมอบเลย
อุ้ยจุ จุจุ
อุ้ยกระโดดกระโดด
จุ อุ้ยพอคุมมันเท่เหลือเกินอะ
โอเคโอเค อุ้ยเปียวเปียวเปียวเฮ้ยไอ้เชี่ยระวังข้างหน้า
ไหนวะ
ด้านนั้นครับท่านตรงนั้นมีฐานเอ่อมีเบสของพวกเราอยู่ตรงนั้น
รับทราบแล้ว
โอ้ไม่นะ ผมรู้สึก
ตรงนี้มันได้กลิ่นแปลกๆระวังตัวด้วยเชี่ยอันไต
กลิ่นเหมือน ต้นตีนเลยว่ะท่าน ผมได้ได้ยินเสียงไอ้แมลงหมอบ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 
เฮ้ยไอพวกอะไรเหี้ยใจแก่ประชาธิปไตย
เฮ้ยเชี่ยมึงเปิดเลยเหรอไอ้เหี้ยแจกเหี้ยอะไรเราต้องฆ่าแม่มัน
รถ ไหนแม่มึงแม่มึงอยู่ไหน
โอ้ใช่ซะ
นั่นไหนแม่มัน ลบ
ไม่ใช่แม่มันนั่นไม่ใช่แม่มัน
บรรจุกระสุน
นั่นลูกมัน ไอ้เหี้ยท่าเปลี่ยนแม่งยังเบียวเลย
เกาะกลุ่มไว้
โอ้โห
ตาย
เฮ้ย
ภารกิจสำเร็จ เฮ้ยมันมันมากเลย
เฮ้ยมันมันหรือมันเบียวก็ไม่รู้แต่มันมันไอ้เหี้ยยิงหลังกูไอ้สัส
อ้าวเฮียมันหลังมันมีคนอยู่ข้างหลัง
รีบ รถ รับทราบรับทราบใช้ยาปุ่มไหนวะ
วี เฮ้ยมีแมลงมันเกาะขาโก้
เหี้ยเอ้ย ไอ้พวกแมลงสกปรก
นี่ไงเป็นไงรสชาติของประชาธิปไตยอ่ะ
อ้าว
อร่อยหรือเปล่า มันจุ
ไอ้ฟาน
เฮ้ยตัวใหญ่
ไอ้ฟานคิดอะไรดีๆออกแล้วแป๊บนะ
มันทำไมต่อ
เราจบภารกิจเราแล้วเว้ย
แต่กูจะมันอยู่วะ
มาดูบนฟ้านี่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  exosuit exosuit exosuit
อะไร เชีย เชียไอ้โซสู้เหรอเอ้ยมันเพิ่งอัปเดตไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
มึงสิบตีมึงมีได้ไงวะ
นี่ไง
ขับเลยขับเลย
ประชาธิปไตย
เฮ้ยอย่ายิงโดนกูนะไอ้เหี้ยกูปิวนั่นอย่างเงี้ยนะ
มานี่แล้วไอ้เหี้ย
มันนั่งกี่คนวะ
โอเค
คนเดียวกันมั้ย
มันนั่งได้แค่คนเดียวมึงเสกได้อีกนะเว้ยกดลองดูดิ exosuit
โอ้ยได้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 
เออสองตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นนะสุดสุดดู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 
เชีย ดูดู เอาละเยเกอร์ตรงนั้นมีฐานด้วยแต่ว่าเราจะไปฆ่าพวกมันใช่ไหมเราจะไม่สนของฟาร์มใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่
ไปงั้นลุยโอ้แม่งเอ้ย Super Earth ดูถูกเราเกินไปวะ
ใช่แล้วมันไม่รู้ซะแล้วว่าเราเป็นทหารผ่านศึกขนาดนี่ไงยิงมันเลยสัตว์
ขวามือ เย้ ซ้ายมือด้านหน้าด้านหลัง อะไรของพวกมึง แรงไปพวกเหี้ย เลือดแมลงมันหอมจริงๆเลย
กอดเยี่ยม เอ้ยเหยียบโดนขี้แล้วอะเอ้ยเชี่ย
ขี้แมลงแม่งเอ้ยกูต้องไปล้าง exosuit ของกูอีกไซเบอร์ขวามือขวามือ
มันตายหมดแล้วแหละไอ้เหี้ยพวกนี้มันโคตรกาก
กูเก็บแล้ว
โอ้ไม่นะ
มือไว
นี่คือประชาชนของประชาธิปไตย
มือไว
ประชาชนของอเมริกา ไว้อะไรกับเขา
โอ้ไม่นะ พวกเขาคือทหารหาร
เขาคือผู้เสียสละ เหยียบทำไมมึงเหยียบ
อืมแต่กู
<laughs> เฮ้ยนี่คุณทำอะไรคนเหยียบมันศพมันทรงเกียรติเหรอ
ไอ้ ไอ้จัดเจนก็ โอ้โอ้เจนไอ้ที่กูจะ respect ยังไงอะ
ไอ้เหยียบอีกแล้วเนี่ยเหี้ยกดบี
อะบี
กดบี
อ่าไม่น่าเลยไม่น่าเลย
นั่นแหละ ไม่น่าเลยไม่น่าเหยียบเลยไป
ตอนนี้เรามีประมาณสิบกว่าเหรียญแล้วเว้ย
เฮียซื้ออีโมด ซื้อชุดเท่ๆ
ไอ้เหี้ยและอนาคตไอ้เชี่ยมันดีเตกเรียบร้อยไอ้ฟัน
แฟชั่น
ชิบหายแล้ว
บรรจุกระสุน
ปาระบาดไปแล้ว มึงเข้าใจหรือยังเพียนทำไมพวกกูถึงเบียวเพราะประชาธิปไตยมันรอไม่ได้
ฝ่ามือ
ไอ้ เจ็บด้วยไอ้เหี้ย
ตัวใหญ่สองตัว
รับทราบ เอ็มจี
นอนยิง ตายหนึ่ง
สวยพี่สวย
ตายสอง
สวยมากครับพี่มาเร
รีโหลด
ตายไอ้เหี้ยเกี้ยงโอ้โหทำไมมันโอ้โหไอ้เหี้ยทำไมกระจอกจังวะเฮ้ย
กูไม่ได้ชีพขึ้นมารีไอ้เหี้ย ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนแบบไม่จำกัด
เฮ้ยปืนอะไรอะฟาน เฮ้ยเจ๋งโอ้
ปืนช็อต มันใช้ยังไงวะต้องชาร์จจริงอ่ะ
เจ๋งมากครับเป้เจ๋งมากครับเป้เอาไม่เอาเหรอเอาไปดิเอาไปดิเอาไปใช้เลย
มันใช้กระสุนอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย เร็วหน่อยเร็วหน่อยกำลังมาแล้วกูเก็บหมดแล้ว
กูลองขอลองหน่อย แล้วมันใช้ได้ปืนเดียวด้วยนะ
ไอ้เหี้ย ไป quest เถอะ โอ้ my goodness โอ้เช็ดเหี้ย
โอ้ โอ
ไอ้เหี้ยไอ้หนังเรื่องนั้นน่ะโคตรบัตเตอร์ไอ้เหี้ย
้ โกดบัสเตอร์
ตืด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 ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยฟานโคตรเจ๋ง
หมอมันมีพลังงานอยู่
ใช่เอาเอาเอา
แต่ลดลดนิดเดียว ระวังเหยียบระวังเหยียบระวังเหยียบ
เอ้ยระวังระวังระวังโอ้เชี่ยเอ้ยโอ้
อย่ามาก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 
โห ไอ้เหี้ยมันรู้แล้วว่ากูมา
ใช่นั่นนั่นตัวอะไรอะ ล็อกเป้าหมายยิง
ไม่รู้ โอ้โหง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยปืนนี้เฮ้ย
ฝั่งนี้ อืมมันโดนช็อตมันโดนช็อตเบาแต่วะ ภารกิจสำเร็จ
เรียบร้อยปอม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 หลัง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 
หลัง
สิบสองในด้านหลังด้านหลังแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดสองแปดเจ็ด
มากันเพียบเลยชิบหาย นี่เสียงขวาด้วยเบิดยัด
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวละพี่ฝากคุ้มกันด้วย
เรียกคุณเลยเรียกเยเกอร์
Alright execute order Jaeger ไปเลย
อืม อืม
Bug tunnel breach.
ลูกมาเพียบเลยสัตว์ระวังด้วย
อ๋อ
อย่าไปเรือตรงนั้นมันเยอะ
เย้ย
ว้าวหลังโก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีคนยิงคุ้มกันอยู่อ๋อพี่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 ขึ้นหุ่นก่อนเลยพี่ขึ้นหุ่นผมก่อนเลย
มันขึ้นเลยมันขึ้นเลยยิงกูได้
เอ๊ะ
How'd you like the taste of
ตายตายให้หมดไอสัตว์
ท้ายแม่งต้องเรียกหุ่นจนได้เฮ้ย เอาไปลูกกระสุนแห่งประชาธิปไตยเฮีย
มึงหุ่นอะแตกเลยครับพี่ พอดเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
มาดิสัตว์ต่อให้หมดเลย
ไอ้ฟานไอ้ฟานไอ้ฟานดูนี่ไอ้ฟานดูนี่ฟานดูนี่ฟานดูนี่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 อย่าไปใกล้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 ดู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 
อะไร ไอ้พูด ถอยต้องถอยยาวต้องถอยยาวแล้ว อาที่กำบัง
ระเบิดบุ้ม
อยู่แล้ว โอ้โห เอ้ยยุงตัวใหญ่
อันนั้นแค่พอประกอบฉากเฉย
จะบอกหามนะเฮียเรียบร้อยแล้วโดนแล้วเฮีย
ๆหลอนเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย
พี่พี่พี่
สายมือหลบไปกระช็อตบัตกระช็อตมัน
หายละ
นี่ไอ้สัตว์ นี่ไงไฟฟ้าแสนโวลต์ไอ้เหี้ยนี่ไงไฟฟ้าแสนโวลต์
ไปเลยปิกาจู
สิบวิ หมดทุกอย่างระเบิด
How about a nice cup of
เตรียมขึ้นยาน
โอ้ยเชี่ยเตรียมขึ้นยานเตรียมขึ้นยาน
ต่อยแม่งเลยสัตว์ แม่งไอ้
เย้
ระวังยานทับ
ไปแล้วพี่ไปสุขุมวิทสี่สิบเจ็ด
รถติดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรโอ้ยลูกค้าเยอะกูได้ก่อนไปละ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย กูตายไหมนี่กูตายไหมนี่
รอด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 เรื่องเราดับแล้วเหรอเปลี่ยนชุดมาทำความเคารพให้แก่ซูเปอร์
อืมอืมอืมอ๋ออืมโอ้ยสมเกียรติเหลือเกิน
สมเกียรติเหลือเกิน รู้สึกเหมือนโดนดูดตังไปเลยอ่ะเหมือนจะเป็นเสาอะไรสักอย่างแล้วก็มีอะไรเป็นกล่องชี้ลง
<laughs> มึงไม่อ่านมึงไม่อ่าน quest เลยเหรอรายละเอียด quest อะ
ไม่รู้ ดูเอาหน้างานแล้วกันนะทหาร
เฮ้ยไอเชี่ยดาวนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่ด้วยบรรลัยละ
ไม่เป็นไรไม่มีคนอยู่เราจะไปเอง
โอเค
อ่ะ
นี่มาท่านมามาดูความภาคภูมิใจ
อะไร
ยานทั้งหมดที่ท่านเห็นนี้คือยานของเรา Helldiver ที่มาช่วยกันในการกำจัดอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ
โอ้ย
อันนี้คือ real time ยานมัน
จริงเหรอ
real time เลย
real time ตอนนี้เหรอ
real time ตอนนี้เลยคือคนที่อยู่ในดาวเนี่ยคือ real time เลย
เฮ้ยอ่ะถ้างั้นโคตรเท่เลย
เนี่ย สามลำนั้นก็คือก็คือมีมีสามลำอ่ะมีสาม squad อ่ะ
ไป
ประมาณนั้นอ่ะ
งั้น ประจำตำแหน่งเลยทหาร
โอเค ภารกิจแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ปอมพอมปอมปอม
ไอ้เหี้ยแล้วเออไอ้ฟานเรายังไม่ได้ไปดูเลยว่ามันปลดล็อกยังไงเออช่างแม่ง
จำมัน
เดี๋ยวค่อยไปดูที่หลัง
ปอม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 
ถ้าเรายังรอดมาได้นะ
ขอโชคดีทหาร อ้อยกลับมา
ความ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  ขอพระเจ้าอวยพรซูเปอร์เอิร์ธขอพระเจ้าอวยพร
ขอพระเจ้าอวยพรซูเปอร์ อวยพรมึงด้วย
เอเมน อวยพรกูด้วยกัปตัน อ้ายรู้สึกดีเหมือน
เบียวจัด
โอ้
กินดาวเนี่ยมันขี้หมาเลย
ผมลง เอ้ยท่านครับ ผมลงกลางที่เลย
อื้อเหม็นเขียว ไป
ไปเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงไอ้ฟัน
ไปไว้ไหนต่อ
อ๋อมันได้เลนเลนฟอร์สอะดาวละสิบ
โอ
ครั้งเว้ย้ เออเราเหมือนต้องไป relative อะต้องไปแบบใส่โค้ดให้ ระเบิดจรวดมันทำงาน
มันระเบิดใส่ลูก ยิงยัด
ปาระเบิดแล้ว
มองเหยียบ
เอ้าระเบิดรูเดียวกันอีก
งานรู้เลย เดี๋ยวเขาเปรียบระเบิดเพื่อน
ไอ้เหี้ยตัวกูแม่งพูดว่าแก๊สโซฮอแก๊สโซฮอไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งที่
โอเค
ที่ต่อไป มีจุดแดงๆกำลังเคลื่อนที่เข้ามาระวังด้วยข้างหน้า
เฮ้ยมีมีศัตรู สองหกสองสองสองหกสองสองหก
รับทราบ ดูหลังให้อยู่
ไอ้เหี้ยลูกซองอย่างแรงเลยเข้าหมดเลยพวกตัวใหญ่
เชี่ยแต่มันสุดน้อยอะดิ
ใช่กระสุนน้อยแถมระยะน้อยด้วย
Bag's empty.
รีโหลด
เว้ยเนยขึ้นมาอีกแล้ว
มาอีกสอง
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยตรงนี้นี่หว่า เราห้ามอยู่ตรงไหนนานเกินเว้ยไม่งั้นแม่งไอ้นี่
ถอยมาก่อนหมดถอยมา
อ๋อชะ
หมดวิ่งถอยมา
อ๋อ ผมบินแล้วไอ้เหี้ยผ้าคลุมแม่งโคตรได้ประโยชน์เลยไอ้เหี้ยได้ประโยชน์ตอนบินเนี่ย
เปิดยัง
ปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้ว ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง แม่งเอ้ยมีแมลงพ่นพิษ
เวนไอ้ตัวใหญ่
ยิงที่หลังมันยิงที่ข้างมันยิงที่ข้างมัน
โอ้ยกูกูกูสไลด์ลงเขาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
อ่า อ่าอ่า
กูจะตั้งเอ็มเจ อู
เออ้น้ำกรด
เฮียเดี๋ยวมันมันเหม็นเขียวกูรู้แล้วเหม็นเขียวเพราะอะไรเพราะมึงเอง
เออแมลงเหม็นเขียว แม่งเลยไอ้เหี้ยเราดูถูกมันเกินไป
ยาตายหมด เฮ้ย ระเบิดไปแดก
Grenade. Bag's empty.
โว้ย ล้มหนึ่งนะเดี๋ยวกูเรียกมันมาใหม่
เออรับทราบรับทราบ
โอเค
เรียกลูกหลานกูมาเป็นมิคาเอลจูเนียร์ ซูเปอร์จูเนียร์
ซูเปอร์จูเนียร์
นี่นี่นี่เดี๋ยวกูกูไป accept ข้างล่างมันมีกล่องคำสั่งเว้ย
มันไงมันไงตัวนึง
ฝาก cover ด้วย
ไอ้เชี่ยมันมันยิง
ได้ไหม
มันน้ำเขียวมาโอ้เหม็น ผมแย่ผมแย่ มึงทำอะไร
ไอ้เหี้ยนี่อะไรอ่ะ
บอกผมที
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงยิงปืนใหญ่เดี๋ยวกู reload เอง ฟันมา accept ปืนใหญ่ตรงนี้
ได้
อันนี้เป็นกระสุนธรรมดาเหี้ย
ปล่อยเป็นหน้าที่ของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เอง
เดี๋ยวกู reload ให้ โอเค
ว่าจะทำไงวะ
อ่ะโอเคโอเค
ล้อมหนึ่งคุ้มกันให้ด้วย
เหมือนเหมือนมึงต้องยิงไปที่จุดนั้นอะ
หาสัญญาณล้อมหนึ่ง
รับทราบ
โอ้ยเหมือนแบทแมนเลยตอนเนี้ยเหมือนที่นั่นเป็นแบทแมนเลย
ไอ้เหี้ยแม่งแม่ง
เฮ้ยกูมีประสบการณ์ เรียบร้อยละ
แม่งมีทุกอย่างเลยว่ะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวขอเอาส่วนก่อน
ไอ้ฟานมาเอาของด้วยนะ ตรงนะ
ตรงนี้ยิงได้
พร้อม
ยิง
อ่าแป๊บนึง
โอเค นั่งแล้ว เต็มตัว
โอเคสาม
มันรวมไปไหน
โอ้ยโอ้ไอ้เชี่ยเอ้ย
โอ้ยเชี่ย โอ้ยกระโดนโดนสโล
ไอ้เชี่ยไม่ไหวแล้วต้องต้องเอา
เออ
sentry มาต้องเอา sentry มา
เจ้า
ไอ้เชี่ยฟานชิบหายละไปไปไปออกไปจากตรงนี้ก่อน
มันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
แป๊บนะ
แม่งเอ้ยภูเขาไฟภูเขาไฟ
โอ้ยไอ้เชี่ย
โลเพ่
อ้อยอ้อย
ออกไปจากโลเพ่ก็
หน้าอกกูเจ็บ
<laughs> Not today
เอาไอ้เหี้ยมีปืนไว้ทำไมวะเอามีปืนไว้ก็ยิงไง โหปืนกูก็โหดเหมือนกันนี่หว่า หนีพี่ หนีหนีหนี
Oh my god Oh my god อ่า แม่งเอ้ยพ่อมันยังไม่ตายเลย
เฮ้ยปืนกูหายด้วยปืนกลกูหายด้วย เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูวิ่งล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวกูไปเสก sentry เรา
โอ้เหมือนเขียวโอ้มันเขียวมันเขียว มันเขียว
มาแล้ว sentry
กูบอกลงหน้าไปก่อนแต่กูลงหน้าไปก่อนมึงแล้ว
ได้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  โอเค sentry มาแล้ว sentry มาแล้วรอแป๊บนึง ไอ้เหี้ยกูเรียกเป็น sentry sentry ปืนใหญ่ไอ้เหี้ย เรามีปืนใหญ่ส่วนตัวนี่หว่าแต่ทำไมเราไม่ใช้
มันมีแค่สี่นัด
ก็นี่แหละเวลาที่มันต้องใช้
นี่ไม่ใช่ quest หลักด้วยซ้ำอ่ะ แต่ถ้าเคลียร์ได้ก็คือเทพ ไปเร็ว โอกาสนี่แหละ มันมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยไอ้เชี่ยเหม็นเขียว
อุ้ยเฮีย โคตรดีด ตรงนี้
โอเคต้องหนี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 เลยผม cover ให้อยู่
แม่งไงกระสุนหมด
หนีไปเลยหนีไปเลยผม cover ให้อยู่
โอเค ตรงนี้มันเป็นคลังแสงอ่ะ ขอเก็บกระสุนก่อนนะ
ได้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  โอเค เดี๋ยวกูขึ้นหุ่นรอ
มีอะไรไหม ขึ้นหุ่นเลยขึ้นหุ่นเลย
อาจจะมีปืนโหดอะ แม่งเอ้ย ดุชิบหาย
Flamethrower เฮีย
เอ้ยเจ๋งลูกซองดีแต่ reload ช้าไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย
มันเขียวมันเขียว
เหม็นเขียวกูอีกแล้วเหรออย่าบอกนะว่ากูอีกแล้วอะ
เติมยาเติมยาเลยเติมยาเลยกด วี
เติมแล้วเติมแล้วเติมแล้ว แม่งเอ้ยเลิกเบียวแล้วกู
ต้องทำอะไรอ่ะ
เรียบร้อยเราได้โค้ดแล้วเราได้โค้ดแล้ว
โอเค เราต้องไปที่เสาเหรอถ้างั้น
ใช่เราต้องไปที่เสาที่มันชี้ขึ้นอ่ะไอ้ตรงสัญลักษณ์ที่มันชี้ขึ้นในแมป
จะไปทางเดิมหรือว่าอ้อม แต่ตรงนี้ใกล้กว่ามุมเนี้ยใกล้กว่าแต่เราต้องผ่านดงอ่ะเข้ามาไอ้พวกไร้ประชาธิปไตยเผาแม่งเลย เคลเดมา
เออ อ่า เออ
ฮึม
ไอ้ดงข้างหน้านี่ก็น่าจะต้องใช้ปืนใหญ่สักสองนัดแหละ
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
ถอยไปไมเคิล
รับทราบรับทราบรับทราบ
ไปไกลเลยมันเหม็นเขียวมันมีสองตัวใช้ปืนใหญ่ละ
เฮ้ยเชี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว
มันมีอยู่สามตัวเลยไปไกล
โอ้ไม่นะ เอ้ย
เป็นไงโดนไหม
ให้มันรู้ซะบ้างให้มันเกรงใจพระเจ้ากับอเมริกาบ้างไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมอ้อมไปนะพี่
มันยังไม่ตาย โอ้ shit bro bro bro
โอ้ไม่นะ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
โอเคโอเค
เอา quest หลักถึง quest หลักเดี๋ยวกูแซงคุณ
แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย รอบหน้าเราไม่ต้องไอ้นี่แล้วนะรอบหน้าไอ้ฟานฟานฟานวิ่งอ้อมไปรอบหน้าเราจะ หลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุด
ได้
ไปอย่างมีหัวหรือไปอย่างนักรบ
มีหัวหน่อยละกัน กูไม่มีว่ะ
<laughs> นี่สิลูกพี่กู
เผาแม่งให้หมดนี่แหละ
เออ ไม่ตาย
<laughs> ให้มันรู้ซะบ้างว่าเล่นกับใคร
เผามันให้เฮี้ยน เฮ้ยไอ้เหี้ยจะเกิดตรงนี้จะเกิดจะมีที่จะเกิดเดี๋ยวต้องรีบเคลียร์ให้จบแล้วรีบไป
ได้
โอเค
แม่งไอ้เขียว กับ
ไอ้เชี่ย มึงตายเหรอ
ฉีดยาแล้ว ถอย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 
โอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ถอยอย่าไปใกล้มันตรงเลยตรงเลยวิ่งเลย
ยาวยาวพี่ยาวยาว แม่งเอ้ยแล้วเสือกวางไว้ไกลกันด้วยผู้นำซูเปอร์เอิร์ธแม่งใช้หัวหรือใช้ตูดคิดวะ เออหมายหมายหมายถึง
แม่ง
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออ
<laughs> ผมยัง ลูกผมยังต้องกินคาเวียร์
อ๋อ
ท่านระวังดงนี้ระวังดงนี้ ออกขวาโอเค
เขาจะเปิดจรวดเหรอ
ใช่ใช่ใช่เปิดจรวดแม่งเอ้ยเราไม่น่าทันว่ะลูกพี่ไม่น่าทันเจ็ดนาทีแน่นอนสำหรับการวิ่งไปด้วยแล้ว
อ่า แม่งเอ้ย
พวกมึงอยู่ข้างหูกูเองเหรอไอ้เหี้ย
ถอยไปกูจะเรียกเยเกอร์
รับทราบ ไอ้เหี้ยเบี่ยวชิบหายไอ้สัตว์
แย่ง มึงถอยไปมึงถอยไป
อ้า
ตายแล้ว โอ้เชิด
แม่งเอ้ยมันให้มันได้อย่างนี้ดิวะ
กลับบ้านกันดีกว่าภารกิจสำเร็จ เปิดฉากยิง เรียบร้อย ลุกมันมา อีเขียวอีกแล้วเหรอ
มองในแง่ดีแม่มันอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะมาแค่ลูก
ถ้าลูกมาแม่ก็ต้องอยู่อะไรวะ เอออีเขียวมันเขียว มันหลังจะเข้าว่ะ
โอเครับทราบรับทราบจ่ายเวลาลองปืนกลใหม่
แม่งไงตัวใหญ่
โอ้ยเชี่ย
แม่มันมาจริง
แม่มาอ้าหนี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 
ยิงโย แม่มันตายแล้ว
วีวีโอเคอ้าเกือบเกือบตายแล้วกู
ถอยมา
เย้ยไอ้ระยำไอ้
อุ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนระยะยิงมัน หัวหน้า
ข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจัดการมันได้แล้ว
มันตายแล้ว บ้าจริงนึกว่าหนีพ้นละอีแมลงระยำ
แม่งเอ้ย ไอ้ระยำเอ้ย
โอเค เข้าจุดเข้าจุด แม่มันสอง
แม่มันสอง
มาจะ
เฮ้ยถอย เชี่ยแม่ แม่มันสามแม่มันสามแม่มันสาม อ้อยแม่งเอ้ย
My goodness
อ้อย
แม่มันอยู่ไหนคนนึง
โอ้ยแม่งเอ้ยแม่มันอยู่ข้างหลัง ยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
ใช่ซา ไปมา
โอ้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้เหี้ยเกาะกูหนาเกาะกูหนา
คนนี้โดน ตายปะ
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตรงนี้แม่ง มีหนาม
หนึ่งรู สองรู รูที่สามกำลังโยน รวมแล้วรูที่สี่สุดท้าย
โอเค
มันเด้งออก
รับทราบรับทราบรับทราบ
แม่งเอ้ยมันมีตัวมามงมันมง
โอ้ยไอ้เหี้ยฟาดมึงฆ่ากูทำไม
เอ้าเฮียคุณใส่กูแม่นเกินว่ะโทษที
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูยิงมั่วๆโดนหัวเฉยเลยอ่ะ ก็มันแม่นอ่ะนะ
กลางกระบาลเลยเหี้ย
<laughs>
เต็มบาลเลยสัตว์โอ้โห
ระเบิดก็หมดไอชิบหายไว้วอดอะไรชิบหายกว่านี้บ้างโอ้นี่ไงสัตว์เวนเอ้ย
โอ้ยแม่มันมาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปิดระเบิดนี้ให้
โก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  ได้อือ แม่งมาเอ้ยแม่มึงมาสองตัว
ไอ้เหรอ โอ้เชี่ยละ
เรียกเล่นก่อนดีกว่า
เฮ้ย ปาระเบิดระเบิดไปละ
เจ้า อ้าวมันจะ
เฮ้ยเชี่ยกูตายอีกแล้วเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยห่วยเอ้ย
เกาะมึงหนาจริงไหมเนี่ย หรือว่ากูมันหนีไว้วะ
ก่อหรือพลาสติกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหย
อ่ะ อ่ะ เช็ค โอ้
แม่งเอ้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ขอบคุณมาก
Reinforcing.
เดี๋ยวกูให้ของขวัญเป็นปืนใหม่เหี้ย
มีรังตรงนี้วะมาอีกแล้ว
ได้ได้กูลงกลางหัวมันเองกูลงกลางหัวมันเอง
เอ๊ะ
ไม่โดนใครเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
โดน ไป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  รูหนึ่งแม่ง
โอ้เชี่ยเอ้ยไปถอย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 
ไปเควสหลักดีกว่า ไปเควสหลักดีกว่า
ไป quest หลักเถอะ quest หลักก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์เอาหุ่นมาเคลียร์เลยเหี้ยไม่ไหวละ
เออ
รหัสแปดแปด
แปดสามสามสี่ห้า
แปดสาม เรียบร้อยโอเคเหลือปลดเหมือนเดิม
เดี๋ยวกูไปนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงไปนะโดนโดนโดน
อุ้ยโดนป่ะ อุ้ยตัวนี้กันตัวนี้กันกระสุนตัวนี้กันกระสุนยิงไม่เข้า
มันยิงหลังมัน
Mag's empty. Last reload.
ยิงตูดมันอยู่ตาย
เรียบร้อย
มึงเปิดเลยแต่กูดูเครื่องให้ทางนั้นอะ
ได้ได้ได้
I've got this one. I'm on the terminal.
เดี๋ยวกูต้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้อง ไอ้เอา supply มาป่ะ
ได้กระสุนหมดพอดี เตรียมตัวยิง ในสาม
รับทราบ
สอง
I'm on the terminal.
หนึ่ง อ๋อมีแล้วป่ะ
จรวดแห่งมนุษยชาติอ๋อใหม่มา
พลังของมนุษยชาติ พลังของประชาธิปไตย
และพลังของ
ทำความเคารพ
อเมริกาโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้อเมริกามันจะแรงเลย
โคตรเหี้ยเลยสัส